สวัสดีนะทุกท่านโอ้รถไอติมมา มาตอนแดดแรงๆกำลังหิวอะไรเย็นๆโอ้ดีมากเลย
แรงเลย
ต้องแบบนี้นะแม่มาก็ได้เนาะมาค่ำแล้ว
มาต้องมา
เอาจัดไปไอติมไป
มาต้องเย็น
อามกินด้วยไหมอามไอติมบ่
ก็ครับไม่รอดครับ
บ่กินเนาะอ่ะโอเค
บาเส้นตรงกลางเนาะ
เอาเอาพักกินไอติมก่อนมา
เอาเอาไปเลยครับ
เอาเอาเอาแบบไหนนี่ไอติมนี่ พักก่อน ไอติมก่อน
ปัง
ขนมปัง
นมปังเอานมปังเอาเอาโน่นนะเอาอะไร
ด้วย
เอาถ้วย
กระทะกระทะ อิบรถมุดร่มเลย
เออ
คุยรอดเนาะ
ตาเหี้ยนั่นน่ะ บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านตาเหี้ยกัน
เออ อ่ะเดี๋ยวเลี้ยงไอติมนะทีมงานนะทุกท่าน
โอ้ไปช่วยรอดมาด้วยแล้วไปขนมปังเนาะ
อืม เดี๋ยวพักก่อน พักกิน ไอติมซะก่อน โอ้แดดแรงวันนี้ แดดแรงแบบนี้ต้องกินไอติม นะ
เอา บื้อน่ะ
เมื่อน่ะ
เอาเลย
ย่อน่ะเบนะ
โอ้ติกีมให้ตั้งโจ้งก็บอกกินรับอีกได้เนาะ
ขอบอีกตัดอีกในตะขอบอีกบื้น
นะ
อืม
ทีนี้เคยเชื่อมังตา
ทับบาเจ้ดิ ทับบาเจ้ดิ เอามันมีขอบเอาไว้อยู่ แผ่นทันบาแผ่นแนวมุด
อืม
ปังสามเนาะ
อ่านมปัง เอ่อเท่าไหร่สาม ให้ถ้วยอันนึง มามาลงมากินไอติมก่อน
เดี๋ยวเอาเธอนี่ก่อน
เดี๋ยวลงกินไอติม
ไปโดน
ไอติมมาพอดีจังหวะเลยพี่น้องเอ้ยข้าวเที่ยง
อ๋อ มันอยู่วันนัดอยู่วันนัดสุด
YouTube ไหน กด YouTube แล้วนะ
มีไงเนี่ยแต่ทุ่งนะ
กด YouTube พิมพ์ชื่อแล้วเราไม่คิดเลย
แล้วอันนี้มันแก
ไม่ไม่คิดเลย ไม่คิดเลยในปฏิชแนลหมดเลย เออพิมพ์แล้วนะไม่มุด YouTube ใช่ไหมก็
เออเป็นปืนเลยแกถ้าเป็นเป็นคือได้
พิมพ์ชื่อแล้วนะ
ก็
พุทธนัด
เออมุดก็เพิ่มแล้วเด้งย้อนแล้วนะ
ทุ่งเนาะ แล้วเนี่ยมัน
อีกเขียว
อืม
นี่นะเป็นปืน
อืม
เอา นัดอยู่ผม มานัดนี่
โอ้ย
บ่อโทษ
ใส่ถุงไว้ก่อน
เราเป็น นี่บุรีเป็น
อืม
ลุงก็เคยเจ้าเอฟเลย
มือเปื้อนอยู่เด้
โอ้ยเนาะทุ่งตัว
มือเปื้อนๆอยู่ ใส่ถุงไปก่อน เอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้ เฮ้ยเจ๋วเลย คนนี้ไม่กินนะใช่ไหม เอากินเหรอ ตอนนึกว่าไม่กิน เห็นนั่งนิ่งๆกินอยู่เนาะ
กันนายเบะถ่ายคลิปทำไมของขวะนะ
อืม
งดสั่งก๋วยเตี๋ยวเธอได้ไอ้จะน้อยแล้วแลเดือซวย
อ๋อมีการสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้แล้วไปวางไว้ตรงนั้นนะ
อ๋อ
วางไว้ให้เพื่อนนะเพื่อนทำงานอยู่คนมือเปื้อน
โอ้ แสงเจียไว้นะ
แค่เดียวแค่เดียว
อันละลายพอ
จนมาแพงวะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊สมัครไหมก็เยอะเลยนะมียักษ์
สองสี่หก
โอ้ยนางโอ้ยวงด้วย
กันแล้วไหมสองสี่หกคนที่ได้
ตอนตอนสมัครเองยี่สมัครเองไหน
อิดปันถ้วยกระบื้นโอ้ยวง
เอาเป็นถ้วยอีกอันหนึ่ง
ลุงก็สดเด้
เอาแล้วเรียบร้อยแล้ว ครบทุกคนแล้ว
แบบยี่ตรงอะไรกัน
กูอิดทำอะไรฮะ โอ้ มันห่างกว่าเบื่อเองกาอะไรกูก้มอะไร อ๋อไปก้มแขน
หักบานี่สองสี่หก
นู่น
เดี๋ยวขึ้นได้นี่
กว่าเป็นคนรับไส้ก้มอะไรกลางเซง
อร่อยดี โอ้ไอติมเนี่ยกินตอนแดดร้อนๆอร่อยเนาะ
เออตอนหมอกอร่อยนี่
ตอนเย็น
มือตอนหมอกอร่อยแล้ว
ย่ำ ย่ำมันหนาวเลยเจ้ามาดีดีนะย่ำมันร้อนอยากกินบ่มาเลย
เอาเป็นถ้วยอีกอันนึง
เอาอันนึงบ่
เออเอาให้
โอ้ยจะส่งรหัสเจ้าหน้าที่ละ
เอาให้นางเด้
แต่ก็ได้ดีได้ป่ะ
เอาเลี้ยงบ้านแม่ไวไฟ โอ้ผู้สาวมาซื้อไอติมบ่นี่ โอ้น้ำมาซื้อไอติมบ่
<laughs>
ผู้สาวมาซื้อไอติมโอ้คือกำเงินมาหลายขนาดซื้อไอติม
กำมาเมาไอติมไปนะนาง
เหมามาหมดแล้วบ่
<laughs> กำมาเมาไอติมไปแม่
อันนั้นคนที่เหมาไอติมบ่ได้เงินเป็นปึกนะ
บ่แม่นซื้อห้าบาท
ซื้อห้าบาทคือเอาเงินมาเป็นแสนนะ ซื้อหาอาจจะบาทที่เบิด หกสิบบาทเนาะ
แก๊กเอ็นเนาะบาทแล้วเลย
โอ้ผู้สาวบ่เลี้ยงไอติมอันสร้างเลยบ่ฮะ
เออ เลี้ยง
โอ้ยเรียกชีวิตจะขอให้รอดก็ตอนนี้
<laughs>
โอ้เห็นเงินหลายบ่ได้เนาะ
คิดถึงสิบเก้าคนเลย
อ่ะอันนี้เลี้ยงบ้านแม่ไวไฟเอาเอาไว้
เอาขนมปังอันแล้วก็ใส่ถ้วยหนึ่ง อัดเจอดอก
เอาไปในหัวใจกินก๋วยเตี๋ยวเลยเลยไปละเลย
แขวนล่ะ
อ๋อแบกกลมมาลุงในหุยเปอะนะอ๋อ อ๋อบักซัดกลมอ่ะ
อายุพุทธกี้น่ะ
อ่าบีกลมเนี่ยอ่ะนะ
เออบัดเฮิมแบ่งหารถผมไปอีก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
พักอยู่บ่
สวัสดีค่ะ
ที่